สวัสดีครับ กับมาพอกับผมเก่าครับส่อง บ่าวสายันต์ ชาแนลนะครับ หลังจาก ห่างหายไปโดนครับ ประมาณ สองสาม อาทิตย์ได้ครับบ่ได้เฮ็ด บ่ได้เฮ็ดคลิปครับ วันนี้ก็เลยมีโอกาสได้มาเฮ็ดคลิปครับ แต่พาพี่น้องว่าว่าขั่วหนูครับ ได้หนูมาตัวนึงครับนี่ตัวบักแง่ครับนี่หนูครับ ครับ ปูนหางง่ายๆเลยครับนี่ ตัวนี้ก็ประมาณสองร้อยห้าสิบครับเอามาจากบ้านนอกครับ นี่ครับนี่พามาขั่วหนูครับ นี่ครับตัวบักแง่นะครับ นี่ครับแล้วก็ ขั่วหนูสู่กินนะครับพี่น้องผักมีอะไรครับมี ผักกาดขาว ผักซี่ ผักซี่หอม และผักกาดกระจอนครับ นี่ และผักหอมครับนี่ผักหอม นี่ครับผักซี่ครับนี่ครับผักซี่ครับ เครื่องใส่ออมหนูครับ ใส่ออมหนูใส่ขั่วหนูครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะพามาขั่วหนูครับเครื่องปรุงก็มี ผงชูรสหรือว่าผงนัวครับแล้วก็น้ำปลา ใส่ปลาร้านิดนึงครับปลาร้าครับนี่ครับปลาร้า ใส่ข้าวคั่วด้วยครับนี่ครับข้าวคั่ว ขั่วหนูต้องใส่ข้าวคั่วครับมันจะได้หอมหอมครับ นี่ครับขั่วหนูครับ เดี๋ยวมีรสดีผงชูรสตรงนะครับ นี่ครับพริกครับตำพริกนะครับเนี่ย หนูก็ท่านได้ฟักนะครับเดี๋ยวจะฟักหนูกันครับ ขออย่าฟักหนูกันนะครับนะครับเดี๋ยว พามาขั่วหนูให้มึงครับพี่น้องครับ นี่ครับ ก็ได้ฟักเรียบร้อยครับ ให้จะพาเอาไปขั่วครับ ขั่วเอากับใส่ข้าวคั่วหลายๆครับที่ติดแซ่บนี่ครับข้าวคั่ว แล้วก็ใส่ข่าตะไคร้ ใส่ใส่ตะไคร้ใส่ หากผักซี่ครับ ใส่ใบมะกรูดครับ แล้วทีนี้เอาคนเข้ากันครับ คนเข้ากันแล้วเขาก็ จะไปคั่วครับพี่น้อง ไปคั่วครับขั่วหนูครับ ขั่วครึ่งนึงครับ มันตัวใหญ่ครับนี่เครื่องนี้เอาไว้จะย่างครับ นี่ครับตัวนี้ครับ ขั่วครึ่งนึงนะครับตัวนี้เอาไว้ทย่างกินครับ ให้พาไปขั่วครับพี่น้อง ไปครับพาไปขั่วครับ นี่ครับสวัสดีครับนี่ครับ รอจำนวนกันครับรอ หนูสุกก่อนครับขั่วไปเรื่อยนะครับ แต่ จังหน่อยค่อยเอาผักมาใส่นะครับ กล้องอาจจะสั่นนิดนิดนึงนะครับเพราะว่าเที่ยวครับ นี่ครับหน้าตาไปสิทำขั่วหนูครับ น้ำกำลังเดือด รอบแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับเห็นมือแก่ครับ ขั่วหนูครับ หนูพุก มาจากบ้านนอกครับ สร้างที่หย่อมากครับ เดี๋ยวมาคอยติดตามนะครับ ผู้ใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ผมได้ด้วยครับ ทางช่อง บ่าวสายันต์ ชาแนลนะครับ เดี๋ยวจะลืมกดติดตามน้ำด้วยครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งน้ำด้วยครับ ครับมาครับขั่วหนูครับ ครับ ครับ บรรยากาศ ส่งประมาณ สองสามทุ่มนี้นะครับ อาจจะเฮ็ดซานิดนึงนะครับ ครับ เพราะว่าต้องเตรียมของเตรียมอย่างนะครับ นี่ครับขั่วหนูครับ เฮ็ดที่หน้าห้องจะคอยอยู่ครับไม่ได้ไปใส่หรอกครับ คนไปเลยครับเดี๋ยวมัน เราก็ใส่ข้าวคั่วใส่เรียบร้อยครับให้มันหอมครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาค่อยติดตามนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรครับ นี่ครับ ขั่วหนูครับ น้ำกำลังเดือดครับนี่ครับ หน้าตาเป็นสิครับ เอาแต่ขั่วหนูให้มันสุกกันครับพี่น้อง ผักค่อยใส่ทีหลังครับ ครับหนูเป็นมันเลยครับหนึ่ง หม้อกำลังเดือดฟูฟูฟูครับนะครับ นี่ครับให้มือไกลครับนี่ครับ เป็นแต่แซ่บครับขั่วหนูครับ รอจักหน่อยนะครับก็ให้หนูสุกกันครับค่อยผักใส่ทีหลังครับ ผักใส่แล้วเขาก็ปรุงเครื่องครับใส่น้ำปลาผงชูรส ปลาร้าครับ นี่ครับ เครื่องตัวด้วยครับนี่มัน ไม่ได้คั่วหมดครับ ส่วนหางมันเอาไว้แต่ย่างกินมื้อครับ คั่วแค่ส่วน ส่วนหัวครับนี่ครับ ได้บักหลายเลยครับนี่ตัวบักใหญ่ครับนี่ หลังจากหนูสุกแล้วครับเราก็ผักมาใส่ครับนี่ครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ครับหนูครับเป็นตาแซ่บครับ กินก็หอมทวนๆเลยครับหอมข้าวคั่วครับเพราะใส่ข้าวคั่วหลายครับนี่ เราก็ปรุงเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ใส่ ผงชูรสน้ำปลา ใส่น้ำปลาแล้วก็ใส่น้ำปลาร้านิดนึงนะครับ นะครับ ประมาณนี้ครับขั่วหนูครับ กลิ่นหอมก็เริ่มมาแล้วครับ ครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ครับขั่วหนูครับมันเป็นแซ่บครับมัน มันขนาดครับหนูตัวนี้ครับ นี่ครับ ผู้ใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ทางช่อง บ่าวสายันต์ ชาแนล ด้วยนะครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมก็ครับช่อง บ่าวสายันต์ ชาแนลนะครับ สวัสดีเป็นทางการอีกที่นึงนะครับ หลังจากประเทศคลิปมาสองสามเดือนแล้วครับ พาไปกินขั่วหนูครับพี่น้อง นี่ครับขั่วหนูครับ เฮ็ดแบบสดๆร้อนๆเลยครับนี่ นี่ครับขั่วหนูครับ อืม หายไปครับ ใช้กับข้าวเหนียวครับพี่น้อง นะครับ เมนูมากวันนี้ครับต้มไงครับ อืม หนูก็ตัวไงครับ ทั้งตัวใหญ่ทั้งมันความครับ นี่ครับ สดหอนๆแล้วครับ เฮ็ดใหม่ๆครับ ใส่กับข้าวเหนียวครับ กระดูกมันอาจจะแข็งนิดนึงนะครับเพราะเป็นไง นี่ครับสด อืม แซ่บดีครับอาหารบ้านนอกครับแบบบ้านๆครับ ใส่กับข้าวเหนียวครับ นั่งกินนี้ในห้องของนี่ครับ ใส่คำขอยังไงแล้วครับเนี่ย ข้าวเหนียวก็ซื้อมานะครับห่อละห้าบาท มันอะไรครับ อืม แซ่บครับแซ่บแซ่บมาเลยครับมาเลยครับ เพื่ออยากมาเด้อครับน้อง มากินขั่วหนูกันครับ อาหารอีสานบ้านนอกเขาครับแบบบ้านๆครับ ไม่ต้องคิดอย่างมากมายครับ กินแบบง่ายๆครับ น้ำก็นัวดีครับ ทั้งแซ่บทั้งนัวทั้งมันครับหนู เดี๋ยวขออนุญาต แข่ง สวยสด อืม เสร็จภารกิจครับครับขั่วหนูครับ กับบรรยากาศยามแลงครับ ถ้าผู้ใดมาคลิปนี้ก็จะ จะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำด้วยครับ แล้ว เป็นกำลังใจให้ผมนำด้วยนะครับ ทางช่อง บ่าวสายันต์ ชาแนล นะครับ ผู้ใดเบิ่งแล้วก็ขอให้ สุขภาพ แข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนอย่าไข้ขอให้ รวยๆกันทุกคนนะครับ จากใจผมครับช่อง บ่าวสายันต์ ชาแนล นะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ